สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หนูก็จะมาอธิบายการต่อวงจรในแบบฝึกหัดข้อที่ หนึ่ง ค่ะ และนี่ก็คือตัวพอร์ตนะคะ เราก็จะเสียบเข้ากับบอร์ดค่ะ และต่อมานะคะเราก็จะมาเสียบ อี เอส พี แปดสองหกหก นะคะ โดยเสียบ ground นะคะ เข้ากับช่องลบ และเสียบ สาม โวลต์เข้ากับช่องบวกค่ะ เราก็จะมาต่อ ground นะคะ เข้ากับพอร์ตค่ะ โดยการเสียบสายไฟให้ตรงกับขาของพอร์ตนะคะ และเสียบเข้ากับช่องลบค่ะ ส่วนขาที่สองนะคะ ก็จะต่อเข้ากับ เอ ศูนย์ ค่ะ ขาที่สามนะคะ ก็จะต่อเข้ากับ สาม โวลต์ค่ะ เมื่อเราต่อพอร์ตเข้ากับ อี เอส พี แปดสองหกหก เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาต่อ แอล ซี ดี ค่ะ ซึ่งก็จะเสียบ ground ของ แอล ซี ดี นะคะ เข้ากับช่องลบนะคะ เป็นการต่อ ground ค่ะ ส่วน วี ซี ซี นะคะ จะต่อเข้ากับ วี ไอ เอ็น แต่ในกรณีนี้นะคะ ไฟไม่เพียงพอนะคะทำให้ตัว แอล ซี ดี เนี่ย ไฟไม่ติดนะคะ ก็จะต่อเข้ากับ สาม โวลต์แทนค่ะ และ เอส ดี เอ นะคะ ก็จะต่อเข้ากับ ดี สอง เอส ซี แอล ก็จะต่อเข้ากับ ดี หนึ่ง ค่ะ เมื่อเราต่อพอร์ตเข้ากับ อี เอส พี แปดสองหกหก และ แอล ซี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเขียนโค้ดในโปรแกรมกันค่ะ และทำการรันโค้ดนะคะ และในหน้าจอของ แอล ซี ดี นะคะ ก็จะขึ้นค่าของพอร์ตนะคะ ซึ่งถ้าเราหมุนไปที่ค่าต่ำสุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ ค่ะ และค่าสูงสุดของพอร์ตก็คือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ต่อมาเราจะใช้หลอดไฟนะคะ ใส่หลอดไฟในแนวนอนนะคะ แล้วเราต้องใส่ตัวต้านทานกับขาสั้นของหลอดไฟแล้วก็ลบค่ะ แล้วเราก็จะหยิบตัวสวิตช์ขึ้นมานะคะ ใส่ในแนวนอนค่ะ แล้วก็ใช้ตัวต้านทานเหมือนเดิมค่ะ เสียบกับลบแล้วก็ขาของสวิตช์นะคะ และเราก็มาต่อสายไฟกันต่อนะคะ เราจะเสียบไปกับ อี เอส พี แปดสองหกหก นะคะ กับ ดี สี่ แล้วก็เราจะเชื่อมไปกับขาของหลอดไฟค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้สายไฟมาเชื่อมกับ อี เอส พี แปดสองหกหก กับ ดี หก อีกครั้งนะคะ แล้วก็มาเชื่อมกับขาของสวิตช์ค่ะ แล้วก็เราจะใช้สายไฟตัวผู้นะคะ มาเสียบของช่องว่างระหว่างของสวิตช์ แล้วก็กับช่องบวกค่ะ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะกดไฟได้ค่ะ แล้วก็โค้ดตามนี้เลยนะคะ
นำหลอดไฟไปต่อกับบอร์ด และถัดมานำตัวต้านทานขั้วลบไปต่อขาที่สั้นของหลอดไฟ ถัดมาเราจะนำตัวสายไฟไปต่อกับ อี เอส พี แปดสองหกหก ดี ห้า เราจะนำตัวสายไฟไปต่อกับหลอดไฟขาที่ยาวที่สุด แล้วเราก็